อ่ะมาดูเรื่องราวนี้กันบ้างดีกว่านะคะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะต้อนรับปีใหม่เลยเขายังไม่ได้แต่งงานกันนะคุณผู้ชมฮยอนบินกับซนเยจินเนี่ยเพียงแต่ว่ามีข่าวว่าคบหากันคบหากันมานานกว่าแปดเดือนแล้วด้วยนะคะแต่ว่าล่าสุดมันมีภาพออกมาเมื่อแปดปีที่แล้วนะคะเป็นภาพปล่อยออกมาภาพพ่อของซนเยจินนี่แหละที่เขาบอกว่าโอ้โหหน้าตาละม้ายคล้ายกับฮยอนบินมากเลย
ครับ อา ครับ อื
จะหล่อขนาดไหนต้องไปดูกันค่ะ
ม
ถัดจากขึ้นพาดหัวข่าวครึกโครมรับวันปีใหม่นะคะเรื่องที่เดทกันมานานถึงแปดเดือนแล้วเนี่ยสำหรับซนเยจินและฮยอนบินนะคะพระนางคู่ขวัญจากซีรีส์ Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉินนะคะโดยเรื่องนี้เนี่ยทั้งต้นสังกัดของทั้งสองฝ่ายนะคะรวมถึงโพสต์แรกของปีทาง Instagram ของซนเยจินเองต่างยืนยันว่าข่าวนี้เป็นความจริงด้วยตัวเองค่ะล่าสุดนะคะอีกหนึ่งประเด็นชวนฮือฮาก็คือเรื่องที่มีการย้อนนำเอาภาพครอบครัวของซนเยจินกลับมาพูดถึงอีกครั้งซึ่งตามข่าวนะคะบอกว่าภาพภาพนี้เนี่ยถูกเปิดเผยเมื่อแปดปีก่อนตอนที่ซนเยจินนั้นไปร่วมรายการนะคะข่าวบันเทิงของทางสถานี เอส บี เอส ภาพนี้แล้วค่ะเพื่อพูดถึงที่มาของผิวพรรณที่ดูดีแล้วก็อ่อนเยาว์อยู่เสมอนะคะซึ่งจากภาพนี้ก็จะเห็นว่าทั้งซนเยจินในวัยหกขวบแล้วก็พี่สาวเนี่ยต่างสืบทอดยีนด้านรูปลักษณ์ที่ดีจากคุณพ่อคุณแม่มาแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ
ที่สำคัญนะครับ คุณพ่อของซนเยจิน ซึ่งในภาพดู smart มาดแมนเอามากๆเลยเนี่ยนะครับ ยังดูละม้ายคล้ายคลึงกับฮยอนบินครับ ว่าที่ลูกเขยของบ้านอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อชาวเน็ตก็มีการนำเอาภาพของฮยอนบินกับคุณพ่อของซนเยจินมาเปรียบเทียบ จับคู่ให้ดูกันชัดๆนะฮะ แต่บางคนก็มองว่าคุณพ่อของซนเยจินเนี่ยดูละม้ายคล้ายกับกงยูซะมากกว่า และจากรายการที่ว่านี้นะครับยังมีการย้อนถึงบทสัมภาษณ์ของซนเยจิน ในตอนนั้นครับที่เธอบอกว่าผู้ชายในสเปคเนี่ยคือคนที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับคุณพ่อของเธอ
อ่า
งานนี้นะครับก็เลยยิ่งทำให้คนรักคนเชียร์คู่บินจินโอ้โหฟินหนักเข้าไปใหญ่เลยทีเดียวครับ โดยข่าวบอกด้วยว่าโพสต์แจ้งข่าวคู่นี้เดทกันของสื่อม้าเร็วอย่าง Dispatch เนี่ยทำยอดไลค์ได้กว่า สอง ล้านครั้งเลยทีเดียว ส่วนโพสต์รูปตะกร้าดอกไม้ของซนเยจินครับที่เนื้อหาแคปชั่นเธอออกมายอมรับเรื่องนี้อย่างอายๆก็มียอดไลค์เกินกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านครั้งครับผม